เหลือ
เร็วเร็ว
ห้าสิบสี่น้ำหนักลดไปสองกิโล
โชกเข้าไปโชกเข้าไป
นี่แหละคือ เอาห้าสิบสี่เป็นตัวนำ
เข้าไปโชกเข้าไป
บอลเร็วๆเทียนมันละลาย
เออ
เขาเข้าใจยังสรุปว่ามันคือน้ำหนักมัน
เร็วสิ เข้าใจ
ห้าสี่คือ น้ำหนัก
แปลกใหม่อ่ะน้ำหนักแปลกใหม่
อุ้ยแม่ร่วงด้วย
ดิ้ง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 
โอ้ร้อน
เอา
หันมาหน่อยหันมาหันมาแป๊บนึงเร็ว โชคจะหันก็หัน เออ
เดี๋ยวนะ เชียละลายเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ไอ้บอลอยู่เหมือนนั้นนักรบโบราณ
เร็วดินี่เราจับจับจับ
เร็วเร็วเร็ว
Happy birthday to you.
ตะดึงดึง
Happy birthday to you.
ตะดึงดึง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
ร้องดังๆหน่อยจ้า
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาเปิดไฟเปิดไฟ